สวัสดีครับกิตติครับนี่ถึงห้องอาหารคุณสาหร่ายแล้วครับอยู่ติดถนนเพชรเกษม ช่วงระหว่างท่าแซะกับ สี่แยกไอ้ ปฐมพรเนาะเดี๋ยวไปดูร้านอาหารอยู่ที่นี่ดูบรรยากาศก่อนโอ้โหใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆเนี่ยไปดูร้านอาหารกินข้าวตรงนี้ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วหกโมงครึ่ง เริ่มพระอาทิตย์ตกดินแล้วจะล่องล่องใต้วันปีใหม่วันที่สามสิบวันนี้ไป ไปไป ห้องอาหารคุณสาหร่าย ไป ดูข้าว อืมมีอะไรเนี่ย บะหมี่เย็นตาโฟน่าจะอร่อยนะ โอ้โหกับข้าวเยอะแยะเลย ว่าซาไล่นี่
เล็กก็สั่งได้นะคะ
คุณ
ข้างในก็มีนะคะ
คุณ
ข้างใน
จริงเหรอโอ้โหมีอะไรนี่นี่ปลาทูอะไรนะราดพริกเหรอ
ใช่ค่ะเป็นปลาราดพริก
ปลาทูราดพริก ไข่พะโล้แกงส้มหน่อไม้แกงขี้เหล็ก กะทิขี้เหล็ก ขี้เหล็กหมูก็ได้ปลาย่างก็ได้ อันนี้ก็เรียกอะไร
ก็มีนะคะ
ทอดมันหืมทอดมันปลากายเหรอ ผัดผักรวมกับหมู อืมเยอะแยะเลยนะฮะไก่ ผัดถั่ว นี่แกงไตปลา ต้มลูกฟักไก่นี่ไอ้นู้น
ดูข้างในข้างในมีข้าวราดแกงอีกสาม
โอ้เยอะแยะเลยนู่นคุณเชียงคุณเชียงนู่นปลาทอดปลาทูทอด ผัดผักอันนี้ผัดไอ้พริก
ใช่ค่ะ
พริกหยวกโอ้น่ากิน ไปดูข้างในก่อน
ข้างในก่อนได้ค่ะ
นี่ก็ต้มปลา นี่ ตับกระหายโอ้ยกลายร้อนแสดงว่าน้ำเย็นน้ำเย็นเย็น เนี่ยทำแบบนี้เห็นไหม กระเจี๊ยบ เก๊กฮวยลำไย อนุโอเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย อืมในบรรยากาศมีของฝากด้วยนี่ของฝาก โอ้โหนี่คนมาซื้อเยอะนะ แกงส้มไอ้ผักกาด ผักกาดดอง
ผักกาดดองกับหมูค่ะ
โอ้เมื่อกี้ฝั่งนู้นไม่มี เอาเอาแกงส้มผักกาดดองอันนี้ต้องซื้อคูปองไหม ไม่ต้องเลยจ่ายคูปได้จดเลย สแกนได้ใช่ไหม อ๋อผักกาดดอง นานแล้วไม่ได้กินผักกาดดอง อ๋อคนละร้านเหรอถึงไม่เหมือนกันเมนู นี่นี่ร้านนี้ก่อนร้านข้าวร้านข้าว
โอเคค่ะ
นี่ด้วยนี่ด้วยร้านข้าวอะไรน่ะผักกาดดองเหมือนกันเหรอ
ผักกาดดองกับ
ไม่เอาผักกาดดอง เอาแต่แกงผักกาดดองไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น นี่เปรี้ยวหวานนี่ นี่ปลาปลาราดพริกปลาทูราดพริก
ต้มย
อ๋อต้มยำเหรอ ไอ โอ้โหนี่แกงกินร่มเหมือนกันเหรอ เอาปลาแดงปลาแดงไหมเนี่ย
ค่ะ
ปลาเค็มหรือว่าปลาอะไรอ่ะ
เป็นปลาทอดเฉยๆค่ะพี่ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะ
อ๋อแบบนี้ก็ต้องเอาไอ้อื่นเลยทั้งนั้น นี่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 ของก็น่ากินพี่นี่ ข้อไก่
ไทยค่ะ
ผัดพริกผัดพริกไทยเหรอ
ค่ะผัดพริกไทยดำนะคะ
ไอ้นี่หัวใจเท้า
ค่ะหัวไชโป๊หวานค่ะ
อ๋อหัวใจโป้เราเรียกหัวใจเท้า โอ้เพลงปิดก่อนปิดก่อน กินเสร็จแล้วพี่น้องเออว่องอาหารคุณสาหร่ายนะกล้าลองตายนี่กินตรงนี้กินตรงนี้ ก็ติดตามกันร้อยอย่างแรงมากินเลยครับระวังตาเสครับซี่จากปทุมพรกล้าลองตายอยู่ซ้ายมือสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ